สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน วันนี้จะมาตอบคำถามเรื่อง สิทธิแรงงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันได้เลย ก่อนอื่นมาดูคำถามที่ส่งกันเข้ามากันดีกว่า
คำถามที่ 1 หากนายจ้างสงสัยว่าลูกจ้างอยู่ในข่ายเป็นผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 นายจ้างมีคำสั่งให้ลูกจ้างเข้ารับการตรวจจากแพทย์ คำสั่งดังกล่าวถือเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ อย่างไร หากนายจ้างมีข้อเท็จจริงว่าลูกจ้างเข้าข่ายเป็นผู้ติดเชื้อหรืออาจติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ถือว่านายจ้างมีเหตุผลอันสมควรที่จะมีคำสั่งให้ลูกจ้างเข้ารับการตรวจจากแพทย์เพื่อคัดกรองป้องกัน หากไม่ดำเนินการก็อาจเป็นอันตรายและกระทบต่อสุขภาพอนามัยของลูกจ้างคนอื่น หรือกระทบต่อกิจการได้ ฉะนั้นคำสั่งของนายจ้างดังกล่าวจึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรมค่ะ
คำถามที่ 2 ตามที่ประกาศของรัฐขอความร่วมมือให้นายจ้างให้ลูกจ้างทำงาน work from home หากนายจ้างไม่ให้ลูกจ้างทำงานที่บ้าน เกรงว่าลูกจ้างจะไม่ปฏิบัติงาน หรือหากมีงานที่ไม่สามารถไปทำที่บ้านได้ ถือว่านายจ้างมีความผิดหรือไม่ จากคำถามที่กล่าวมาข้างต้น ถือว่าไม่ผิด เพราะการประกาศของหน่วยงานภาครัฐ เป็นเพียงการขอความร่วมมือนายจ้าง เพื่อลดโอกาสในการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่อย่างไรก็ตาม หากนายจ้างสามารถดำเนินการพิจารณากำหนดรูปแบบการปฏิบัติงานของลูกจ้าง ก็จะมีส่วนในการควบคุม ป้องกัน ไม่ให้การติดเชื้อเพิ่มขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อลูกจ้าง กิจการของนายจ้าง และประเทศชาติด้วย คำถามที่ 3 หากลูกจ้างเดินทางกลับมาจากพื้นที่มีความเสี่ยง ต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นายจ้างมีคำสั่งไม่ให้ลูกจ้างมาทำงาน โดยให้ลูกจ้างกักตัวที่บ้านเป็นเวลา 14 วัน โดยไม่มีการจ่ายค่าจ้าง นายจ้างจะสามารถกระทำได้หรือไม่ จากคำถามที่กล่าวมาข้างต้น หากไม่มีข้อกำหนดจากรัฐ ว่าบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่ดังกล่าว จะต้องถูกกักตัว 14 วัน แต่นายจ้างสงสัยว่าลูกจ้างอาจติดเชื้อและสั่งให้ลูกจ้างกักตัว 14 วัน ทั้งที่ลูกจ้างพร้อมที่จะทำงาน แต่อย่างใดนายจ้างสั่งให้ลูกจ้างกักตัวเพื่อเฝ้าดูอาการ นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้าง เพราะการกักตัวเป็นการปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของนายจ้าง ฉะนั้นถือว่าการถูกกักตัวดังกล่าวเป็นการขาดงานหรือละทิ้งหน้าที่ของลูกจ้างไม่ได้
ค่ะ ก็จบไปแล้วกับ 3 คำถามใน EP นี้ แล้วพบกับคำถามต่อไปใน EP หน้า บ๊ายบายค่ะ